สวัสดีครับ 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 วันนี้ก็เดือนมกราคมนะครับ 2567 นะฮะ วันที่ 30 มกราคม 2567 นะฮะ ต้นปีนะครับ แต่ปลายเดือนนะฮะ มาทำคลิป วิดีโอ นะครับของระบบแก๊สรถยนต์หลังจากที่ห่างหายกันไป 10 กว่าปี นะครับ วันนี้ก็มีอาจารย์วิไลเทคนิค นะครับที่ส่ง กล่อง ECU มาให้ นะครับ แล้วก็ทำคลิปจูน นะครับ เพราะว่าที่วิไล ก็สอนเด็กนักเรียนนะครับ ในเรื่องของการติดตั้งแก๊สรถยนต์พลังงานทดแทน นะครับ วันนี้เราจะทำคลิป นะที่เข้าใจง่ายๆนะครับ คร่าวๆในเรื่องของการจูนแก๊สรถยนต์ของ Energy Reform นะฮะตอนนี้เราต่อระบบนะครับเรียบร้อยนะฮะ เราก็เข้าไปในโปรแกรมของ Energy Reform นะครับ <coughs> รอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคมันกำลังอ่านโปรแกรมนะครับแป๊บเดียวนะไวมาก ตอนนี้เรา แปลเป็นภาษาไทย ครับแปลเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าไป ตรวจสอบนะครับตรวจสอบว่าการต่อระบบ ไฟ เรียบร้อยไหมนะครับ นะฮะ ก็เราก็มาตรวจสอบสัญญาณฉีดน้ำมันตอนนี้เครื่องยนต์ติดนะครับ เราสามารถตรวจสอบ เรียลไทม์ของระบบน้ำมันได้เลยสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4นะครับนี่ระบบแก๊สนะฮะยังไม่ได้จูน นะครับแล้วก็ ปัญหาวิเคราะห์กล่องตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับ แต่มันถูกใช้งานมาแล้วนะฮะนี่ใช้งานมาแล้ว นะครับเป็นชั่วโมงใช้แก๊ส 1,782.40 ชั่วโมงวินาทีนะครับนี่ใช้น้ำมันมาแล้วด้วยนะครับนี่ นะเดี๋ยวเราก็ต้องมาเซตค่าใหม่ นะครับเซตค่าใหม่ลบใหม่หมดเลยนะครับ นะตอนนี้ก็เปิดระบบ นะ เปิดระบบวินิจฉัยข้อบกพร่อง นะฮะเราก็เปิดไว้นะครับ เนี่ยเราก็เข้าไปดูในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับในการตั้งค่า นะฮะ นั่นก็เป็นของ LPG NGV นะครับนี่ก็ LPG นะครับ หัวฉีดนะเป็นหัวฉีดเรียว นะครับ เรียว IG 13 โอห์มนะครับ สัญญาณวัดรอบนะฮะตัวนี้สัญญาณวัดรอบมันไม่ขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย สัญญาณวัดรอบ ยังไม่ขึ้นนะครับ เรา สัญญาณวัดรอบคงจะ ต่อ 5 โวลต์นะครับ แรงดัน 5 โวลต์ ปึ๊บนะครับเห็นไหมสัญญาณวัดรอบขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วแต่ว่ายังไม่ตรง นะครับแรงดัน ไฟ 5 โวลต์สัญญาณวัดรอบ นะครับมันจะมีคอยเดียว 2 คอยต่อ 1 สูบสัญญาณวัดรอบสัญญาณวัดรอบ2นะครับ รถ Toyota Vios ที่เราจะจูนนะครับมันก็เป็นสัญญาณ คอยเดียวนะครับ4สูบก็มี4คอยนะฮะ ปึ๊บนะฮะ มันก็เลยตรง เห็นไหมครับวัดรอบตรงแล้ว นี่ขึ้นแล้ววัดรอบนะครับเนี่ย เรียบร้อยนะครับ คร่าวๆนะครับการเหยียบคันเร่งนะครับ ก็เครื่องยนต์นี่มันจะอยู่ที่ รอบเครื่องยนต์การใช้ก๊าซนี่ 6,600 รอบตัวนี้ปรับได้หมดนะครับ อุณหภูมิการเข้าแก๊สนี่ก็45 องศาก็โอเคสเปคเดิม นะครับ ตัวนี้4สูบนะครับ เครื่องยนต์4สูบ3สูบ4สูบนะครับชุดนี้เป็นชุด4สูบเราสามารถติดตั้ง3สูบได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ฉีดพร้อมกันทั้งหมดนะครับมันจะมี ฉีดตามลำดับ ฉีดตามลำดับ ฉีดตามกลุ่มนะครับฉีดพร้อมกันหมด ฉีดตามลำดับก็คือ yes นะครับ ตามลำดับการจุดระเบิดของเครื่องยนต์ นะครับทีนี้เราก็ไปในเรื่องของเซ็นเซอร์ นะครับมันจะมีออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ เราได้ต่อหรือไม่ได้ต่อนะครับเชื่อมต่อไม่สูบ1สูบ2นะฮะถ้าเราได้ต่อเราก็ต้องคลิก นะครับเชื่อมต่อ ก่อน cat หลัง cat นะครับ เราก็ไปเช็คเซ็นเซอร์วัดระดับแก๊สนะครับ นะตัวนี้เป็น90โอห์ม นะ90โอห์มปรับแต่งแก๊สอะไรเนี่ยมันจะมีที่เราจะเลือกได้ นะฮะแล้วก็ มีสายไฟควบคุมที่ถังแก๊สเราก็ติ๊กหน่อยนะครับ วาล์วเปิดล้อล่วงหน้า นะครับ ตารางจูนนี่เรายังไม่ได้จูนนะครับ แต่เขาจูนมาแล้วเราก็ต้อง ลบนะครับ ต้องการค่า ECU ใหม่หมดเลย นะครับเราก็ลบ ให้มันเป็นสเปคเดิมให้หมดนะครับ แก๊สน้ำมัน นะครับมีแก๊สน้ำมันเครื่องยนต์ต่ำใช้แก๊สหรือใช้น้ำมันชั่วครู่หรือว่าใช้น้ำมันรอบต่ำเราก็สามารถคลิกได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรอบต่ำก็ใช้ก๊าซ การปรับแต่งนะครับ การปรับแต่งเครื่องยนต์ ปรับแต่งรอบต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าไปเคลียร์ก่อน นะฮะ อันนี้เป็นกล่องที่เขาใช้งานมาแล้ว นะครับเราต้องเข้าไปเคลียร์ แต่ถ้ากล่องที่ใหม่ๆนะครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับเราก็ ป้อนข้อมูลต่างๆให้มันตรงกับรถรุ่นนั้นๆนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการจูน นะมันตั้งค่านะฮะ ครับมันจะมีการแสดงผล การตรวจสอบ นะครับ ก็มีการออโต้จูนเนี่ยจัดเก็บข้อมูล เรียกข้อมูลที่บันทึกไว้นะครับการตั้งค่า ECU ใหม่ ต่างๆนะครับ อันนี้เราคร่าวๆนะครับทำแบบคร่าวๆเห็นกันชัดๆนะครับ นี่การออโต้จูนนะครับตอนนี้รอบเดินเบาอยู่เราต้องปิดแอร์นะครับ แล้วก็ทำการจูนนะครับเราทำการจูน เหยียบคันเร่ง 2,500 รอบถึง 3,100 รอบนะครับเดี๋ยวเราทำการจูนนะฮะ เหยียบคันเร่ง นิ่งๆนะฮะ เช้าๆนี่ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ <laughs> นะครับ ก็ต้องเหยียบไปนิ่งที่สุดอะมันเข้าแก๊สแล้วนะครับเนี่ย ก็กำลังจูนนะครับ เนี่ยมันกำลังวัดผลอยู่นะครับ รอบตกนิดนึงนะครับ พยายามคุมรอบให้ได้นะฮะ มันกำลังอ่านค่าให้เหยียบคันเร่งนิ่งๆนะฮะ ให้นิ่งที่สุดนะฮะ มันบอกให้ถอนคันเร่งนะครับเราก็ถอนคันเร่งนะฮะ ถอนคันเร่งนะครับระบบกำลังบันทึกผล นะครับ โอเคนะฮะเราก็ต้อง ออกจากหน้านี้นะครับ แล้วก็ไปดูตรวจสอบก่อนนะฮะ เราตรวจสอบ ปรากฏว่ายังไม่มีอะไร นะครับไม่มีอะไร ตอนนี้ยังทำงานแบบระบบของ แสดงผลก่อนนะครับ รูหัวฉีดนะครับเนี่ยขนาด รูจ่ายก๊าซนะครับตอนนี้มันบอกว่าใหญ่ ตรงนี้ใหญ่เกินไปเหมาะสมเล็กเกินไปนะครับ ปกติแล้วตามความเหมาะสมก็อยู่แถวๆนี้นะครับ อันนี้ใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ไปนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้เราก็คลิกให้มัน เป็นระบบแก๊สได้นะครับ ออกจากหน้านี้นะครับเราก็ไปที่การปรับตั้งค่า นะครับแล้วก็ไปที่ตารางจูนนะครับนี่ นี่การตารางจูนของมัน ตอนนี้มันเป็นแก๊สแล้วนะฮะเนี่ยตอนนี้มันเข้าแก๊สนะครับ เข้าแก๊ส นี่คร่าวๆนะฮะมันก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ นะนี่คือการจูนแก๊ส นะครับแบบคร่าวๆในตารางนี้เราสามารถปรับจูนได้ นะครับในตารางนี้เราก็สามารถปรับจูนตัวเลขได้นะครับ